สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในตัว Camry ตัว 71 ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราดูว่า มันเกิดอาการยังไงเกิดขึ้นนะครับ ก็คือคันนี้อยู่ๆขับไปเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ เกียร์ค้างอยู่เกียร์ R เลยนะครับ ก็เป็นเคสเหมือนที่เราเคยเจอนั่นแหละ คือบูชคันเกียร์มันหลุด เป็นยังไงไปดูกัน แต่เนื่องจากคันนี้เรามีเวลาจำกัดนะครับ ลูกค้านั่งรอเราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ลึกขนาดนั้นนะครับ อันนี้เรารื้อไว้นะครับ ให้ดูสาเหตุก่อนว่าเป็นเพราะอะไรเจาะเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคันเกียร์นะครับ คันเกียร์ตอนนี้มันฟรีไปแล้ว ถ้าลองสังเกตนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดูให้ดูตรงหน้าปัด อยู่ตำแหน่ง P เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเราเลื่อนคันเกียร์เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาตอนนี้ฟรีไปแล้ว เห็นไหมครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยที่บนหน้าปัดนะครับ เนื่องจากอะไรนี่เราให้ดู อันนี้เราลือไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มาฉุกเฉินจำเป็นต้องเลื่อนรถ มองไปตรงนั้นเห็นไหม ซูมเข้าไปเลยครับ ตรงนั้น อันนี้เขาเรียกว่าสายเกียร์นะครับ ตอนนี้มันหลุดไปแล้ว กับตรงคันเกียร์เนี่ยเห็นไหมที่เลื่อนๆเนี่ย คือตอนนี้มันไม่อยู่ในล็อกแล้ว นะครับ ก็คือมันหลุด นะครับ พอมันหลุดพวกนี้ปุ๊บคราวนี้เราเข้าเกียร์อะไรมันก็จะไม่ไปละไม่ไปตามนี้แล้วนะครับ อ่ะขั้นตอนเดี๋ยวเราจัดการใส่ก่อนนะ ใส่ให้มันเข้าไปก่อน ก็คือง่ายๆครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนการรื้อเดี๋ยวจะรื้อแบบถอยหลังนะ เพื่อนเพื่อนต้องย้อนค่อยๆย้อนวิดีโอกลับมาดูเองนะครับอ่ะ พอมันหลุดอย่างนี้เราทำยังไง อยู่บนหน้าปัดครับสังเกตก่อนอยู่ตำแหน่งไหน ตอนนี้เข้าไว้ที่ P นะครับอ่ะเลื่อนคันเกียร์ไปไว้ที่ P เหมือนกัน นี่นะครับ ดูที่คันเกียร์ครับเลื่อนไปไว้ที่ตำแหน่ง P นะครับ พอเลื่อนไปที่ตำแหน่ง P ปุ๊บอ่ะซูมเข้าไป เห็นไหมครับตัวเดือยตัวนั้น กับตัวสายเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กันแล้ว ก็ไม่ยากครับตัวนี้ เราก็จับแค่ตัวสายนะครับ แล้วให้เข้าไปในล็อกของตัวที่มันเป็นตัว P เดี๋ยวตัวนี้อาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับ ก็คือต้องจับมันขึ้นมาอย่างนี้
มองเห็นไม่ต้องใช้ไฟฉาย
อ่ะโอเค ค่อนข้างยากนะครับ อ่ะแล้วก็เขี่ยมันให้เข้าล็อกให้ได้ ชุบแค่นี้เอง อ่ะลองดูกันอีกครั้ง พอเดือยนะครับมันเข้าไปที่ตัวสายนะครับ พอมันคล้องกันได้เนี่ยคราวนี้มันก็จะดึงกันได้ แต่ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูเห็นไหม พอบูทมันแตกปุ๊บเวลาดึงเนี่ยจังหวะดึงมันอาจจะมีการหลุดได้นะครับ ถ้าไม่แบบไม่ฟุกหลุดไปก็มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะหลวมๆนะครับ ก็มีคำถามมากมายครับทำไมไอ้ตัวบูชตรงเนี้ย มันต้องทำเป็นยาง นะครับ เอาเป็นบูชทองเหลืองไม่ได้เหรอคำตอบคือได้ครับแต่ว่าเพื่อนๆเคยเล่นโทรศัพท์กระป๋องไหมครับที่มีเส้นเชือกนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็มีโทรศัพท์สองข้างอาจจะดูโบราณนะเอาเป็นง่ายๆแล้วกัน เหมือนยางรถยนต์นะครับ เราสามารถไม่ใส่ยางแล้วเอากระทะเราวิ่งกับพื้นได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะมันสะเทือนแรงสะเทือนจากเครื่องนะครับที่ผ่านสายเกียร์มามันก็จะมาที่คันเกียร์ถ้าเราใส่เป็นบูชทองเหลืองนะครับหรือว่าเป็นบูชเหล็กเนี่ยเวลาเร่งเครื่องแบบสัก 5,000 6,000 รอบ มาแล้วครับหัวเกียร์จะ ถามว่าคนที่ซื้อรถป้ายแดงรับได้ไหมล่ะครับ ถ้ารับได้นะเขาก็ใช้แบบนั้นกันหมดแต่ถ้ารับไม่ได้เขาใช้เป็นยางเนี่ยซึ่งเป็นยางพวกนี้มันมีอายุอยู่ พอถึงอายุปุ๊บมันก็ขาดแล้วก็หลุดแบบคันนี้เนี่ยคันนี้ถือว่าเป็นคันแรกเลยนะที่ทำคลิปรีวิวให้สำหรับตัว Camry ตัว 71 นะ ก็โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวพอเราคล้องตัวนี้ได้นะครับเนี่ย เราคราวนี้เราก็สามารถไปอู่ได้ละหรือว่าไปที่สถานที่ใกล้ๆได้ละนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆกลัวคนไหนกลัวมันหลุดอีกรอบนะครับแต่ตัวนี้จะยากนิดนึงต้องหาอะไรเนี่ย หาเป็นพวกกระดาษทิชชู่ก็ได้ครับโลวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ หมายถึงแบบกลมๆเนี่ย หรือว่าถุงขนมก็ได้ครับ ยัดเข้าไปตุ๊กตาก็ได้นะเนี่ย วางเข้าไปยัดเข้าไปนะยัดเข้าไปตรงช่องตรงนี้ แล้วก็หนีบอันนี้ไว้ นึกออกไหมครับคราวนี้เกียร์เราก็จะเข้าได้สำหรับรุ่นนี้นะถ้าฉุกเฉินจริงๆต้องทำแบบนี้ ประมาณนี้นะครับเอาออกมา ส่วนขั้นตอนต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูขั้นตอนย้อนกลับนะครับว่าในการประกอบเข้าไปเนี่ยต้องทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ลองมาดูบูชกันอีกทีนะครับบูชมันอยู่ตรงนี้ ยังพอเหลือเศษซากให้เห็นอยู่ นี่ เราจะเขี่ยออกมานะ เฮ้ยจะจับได้ไหมเนี่ย มา ดูกันตัวบูชเจ้าปัญหาคืออะไรนะครับก็คือบูชตัวนี้มันเป็นยางเนี่ย พอเป็นยางปุ๊บนะครับพอเห็นไหมยังไม่ทันอะไรเลยเนี่ยแค่บีบเบาๆมันกรอบแล้วมันก็แตกอย่างนี้ เห็นไหมครับแตกพอๆกับมือคนทำเลยนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับก็คือกรอบเนี่ย เรารู้แล้วเนาะว่าทำไมเราถึงใช้เป็นโลหะไม่ได้ ยางตัวนี้มันก็ช่วยซับแรงนะครับถ้าเกิดสมมุติใครถามบอกว่า เป็นบูชอลูมิเนียมไม่ได้เหรอทองเหลืองไม่ได้เหรอสำหรับที่ผม ได้แต่ไม่เอาผมรำคาญเสียงที่มาตามสายเกียร์นะเราใช้เป็นซุปเปอร์ลีหนึ่ง เห็นไหม ของเรานี่ทำเหมือนของเดิมมันเลยนะครับก็คือพอใส่ไปปุ๊บจะไม่มีปัญหาเลย เท่าที่ลองดูที่ใส่กันเป็น10 ปีแล้วนะ <laughs> รุ่นแรกๆที่เสียไปนะครับก็ ตัวนี้สามารถใส่แทนตำแหน่งเดิมได้เลยก็คือตรงนั้น แต่เดี๋ยวขั้นตอนนี้อาจจะถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้พื้นที่ในการกลับตัวนิดนึงนะครับโอเค หลังจากที่เราใส่บูทเข้าไปนะครับมันก็จะสวยงามแบบนี้แล้วก็ เหมือนของเดิมเลยนะครับเพราะว่าเราสั่งกลึงจาก แบบที่เป็นต้นแบบมาเลยเห็นไหม สวยเลยนะครับสีก็สวยนะก็ถามว่าเราไม่ต้องไปใส่ปิ้นใส่อะไรให้ยุ่งยากเหมือนคนอื่นนะครับก็แค่ใส่ลงไปให้มันพอดีของเดิม แล้วก็จับใส่เข้าไป นะครับ จับยัดเข้าไปแค่นี้เอง อยู่ในตำแหน่งเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ต้องเอียงๆหน่อย ก็คือ มันจะเป็นเหมือนของเดิมเลยแต่ว่าทนกว่าของเดิมเยอะแล้วเวลาเข้าเห็นไหมครับ แน่นไม่มีหลวมเลยเห็นไหมครับ เท่านี้เองคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะแต่ใครดูไว้มีประโยชน์มากนะครับโอเคประมาณนี้ อ่ะ ตัดครับเนื่องจากเวลามีจำกัดนะครับลูกค้าเร่งด้วยคันนี้นะครับ ไม่ได้รื้อถอดประกอบใหม่ให้ดูขั้นตอนย้อนกลับแล้วกันนะครับ เพื่อนๆต้องไปรีเพย์เองนะ ตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนเมื่อกี้เราง้างตัวนี้ออกมานะ ใส่ตัวนี้ประกอบเข้าไป นะครับประกอบเข้าไปปุ๊บตัวนี้ กดเข้าไปนะครับแล้วก็ประกอบคอนโซลตรงกลางข้างลงไปก่อน ออกนะตอนขั้นตอนย้อนกลับนะครับ พอประกอบตัวนี้ลงไปปุ๊บชิ้นต่อไปคือชิ้นนี้ นะครับ ชิ้นนี้คือชิ้นประกบเข้าไปตรงนี้ นะครับเราต้องเอาใส่กลับมา ก็คือชิ้นนี้ นะครับจะมี2ปลั๊ก ที่เสียบปลั๊กที่จุดบุหรี่นะครับกับปลั๊ก USB ก็ ไม่เป็นไร ตัวนี้เสียบปลั๊กที่1ครับ เสียบปลั๊กที่2ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันมีหัว เสียบตรงนี้1 2 3 4เวลาดึงออกมาไม่ต้องกลัวหักครับดึงมาตรงๆนะครับจุดที่เข้าไปคือจุดนั้น โอเคก็เสียบเข้าไปครับ เสียบแล้วกดเข้าไปคราวนี้เดี๋ยวไปฝั่งนู้นครับ ถ้าอยู่ตรงกลางถนนก็ไม่ต้องตกใจนะก็ต้องค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆไป ครับ ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่
เอาไหมหลังจากที่เราประกอบชิ้นนั้นไปแล้วนะครับชิ้นต่อไปคือชิ้นนี้ชิ้นนี้คือฝาปิดข้างๆ สำหรับคนที่เกิดเหตุอยู่กลางถนนอาจจะลำบากนิดนึงสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใส่เข้าไปตัวนี้จะมีเดือย1 2 3 4นะครับใส่เข้าไปเนี่ยข้างในมันจะมีเดือยเหมือนกันยัดเข้าไปตรงๆแล้วล็อกเข้าไป แค่นี้เอง นะครับ ตัวต่อมาครับตัวชิ้นนี้ พวกนี้ถอด ถามว่ากรอบไหมกรอบเหมือนนี้นะครับต้องระวังตัวนี้ดึงตรงๆมาอย่างนี้นะครับชึบอย่างนี้นะ อย่าดึงแบบนี้ จับลงไปตรงๆครับ เอาให้เขี้ยวแต่ละเขี้ยวเนี่ยมันเข้ามุมของมันแต่ละอันนะครับ จับลงไปวางลงไปตรงๆนะครับแล้วกดมันเข้าไป เท่านี้เอง ตัวต่อมาครับชิ้นสุดท้ายตรงนี้ เข้าเกียร์มาที่ตัว D ล่างสุดก่อน นะครับตัวนี้จะมีไฟส่องตรงนี้นิดนึง นะครับอาจจะลำบากนิดนึงต้องจับอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน แบบนึงนะครับ ใส่แล้วก็หมุนล็อกนะครับแล้วก็จับตัวนี้ตรงๆมีเขี้ยวสังเกตดู1 2 3 4 5ไม่ต้องกลัวหักครับ เวลาดึงออกมาเนี่ย ก็ดึงออกมาตรงๆเวลาใส่เข้าไปก็ใส่ตรงๆ เข้าผี เสร็จแล้วครับ แต่ถ้าอยู่กลางถนนนะมันจะลำบากหน่อยนะเพราะว่าต้องถอดตามขั้นตอนนี้เลยย้อนหลังตามที่วิดีโอดูนะคือเน้นเหมือนกัน <laughs> รีบมากแต่อยากทำให้ดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับที่เราเอามาฝากกันจากคุณเล้งครับสวัสดีครับ